แม้ทุกคน หวานกันเหลือเกินหวานอย่าเยอะหวานแบบว่าจักสิหวานเลยเขาเอิ้นหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ปลาก็คือปลาเลยนะคำสีนะ ใครเรียกอีกแล้วถ้าหมอกลงคักๆเลยนะ งามแหงไม่ได้งามธรรมดางามอิลีอิหลองาม
มันบ่มีเงินจ่ายบ่
ไผ่เออเขาจะขึ้นไหลเฮางง
จักดิ
เรื่องกันอีกแล้ว
ไผเดี๋ยวดิไผบ่ได้ผิดกันพี่ว่าเนาะ
อย่าเลยเถียงกันเมื่อกี้หนังงิกหนังงอโอ้ยคำสีเอ้ย สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมันนี่ก็อยู่ที่ปักเซเหมือนเดิมนั่นแหละ เป็นวันที่หาย อี พี ที่เท่าใดจำบ่ได้เด้อทุกคนนะวันนี้เราก็มานั่งให้มาเบิ่ง วิวสวยของเมืองปักเซนะเมืองของแขวงจำปาสักนั่นแหละ ดูทุกคนนะใส่เบิ่ง แบบอากาศแบบว่าขั้นตอนเช้าๆอันนี้มาสายหน่อยหนึ่งตอนเช้าๆเพราะว่าเพิ่นมีโรงแรมหรือว่าบังกะโลให้อันอยู่ทุกคนเนี่ยพอมานี่เพิ่นกับบไดนั่นดอกบไดเป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์อย่างกับมาเที่ยวเสียเงินแต่ทุกคนเนาะแต่มันงามอีหลีนี่ใส่เบิ่งเนี่ยวิวทุกคน วิววิววิวโอ้ยสวยแฮงสวยแฮงทุกคนเนี่ย ไม่อยากว่าถึงผู้ได้มาเลยบ่ผิดหวังแท้ๆแบบคือแบบว่าไปแถวเมืองนอกเมืองนอกครับบ่เคยไปดอกคิโมซื่อๆนี่ทุกคน มันมีที่พักที่พักเด้อผู้ใดแบบว่าต้องการแบบว่าเนาะ นั่นแหละ สวยทุกคน พี่สั่งบอกกระดอกกระเดี่ยพี่สั่งบอก
อุ้ย
ถ่ายรูป
สบายดี
ถ่ายรูปพี่สั่งเนาะก็บ่บ่เห็นแบบว่ากระเทยเท่าๆอยู่ผู้เดียวบ่ฮะ แม้ทุกคน หวานกันเหลือเกินหวานอย่าเยอะหวานแบบว่าจักสิหวานเลยเขาเอิ้นหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
คันสิว่ามาเขาพามาเทียบเพราะว่ามาเป็นกขคเขาเจ้าเอ้า
ได้บินบ่
ไล่ไล่ไล่บินบ่ลูกคือไล่เลย
ในเมื่อ
ไล่เมื่อแหละเกินเวลาซะบ่ ฮะ
บ่
เอาคือไล่เลย ยังไม่ได้อยากเมื่อได้ ป๋าก็คือป๋าเลยนะคำสีเนาะ ใครเรียกอีกแล้ว
ม่วนอยู่บ่
กระมวลเลย
แซ่บ
บรรยากาศดีเนาะ
มีแต่ป๋ากับป๋าเนาะ
ไปบนไม้วันนี้พอแล้วอยู่นี่
ไปบนใหม่
อืม
เพิ่นว่าบนใหม่กับบนใหม่แล้วเพิ่นเป็นเจ้า
มันสิไปไสวะ
เพิ่นจะเจ้าภาพเจ้ามือหลายอย่างแล้วป้าไปเบิ่งอันนี้นะวิวบนนี่นะคักๆนะ ให้เบิ่งอีกรอบทุกคนเนาะ
ไปไปย่างย่าง
ให้เบิ่งอีกรอบผู้ใดมาเที่ยวปักเซหรือว่ามาปักสองนะแถวแถวใต้ของเราเนาะ มันสิบรรยากาศดีดีเนี่ยใส่เบิ่งคักๆทุกคนนะ ให้เบิ่งคักเบิ่งดีๆ ถ้าถ้าได้เอาเงินสดก็ได้อันนี้ยังก็คำสี คำสี คันบอยนะเอาเงินสดให้เพิ่นก็ได้กูมีถือมาอยู่ ไปจ่ายเงินกันนะทุกคนนะเขาจะ คิว อาร์ code เขาจะสแกนบอกนะ ให้เขาจะจ่ายเงินสด โอ้ยหล่นหล่น อ่ะจกอันนี้ก็ได้จ่ายเงินสดก็ได้เอาจกอันนี้อุ้ย
บ่นะนี่เข้ามา
วันนั้นบัตรสแกนก็ได้จ่าย
เด้มา
เลย มากัน
เท่าไหร่
มันเท่าใด
เข้าใจแล้ว
นี่อ้าวอยู่พี่ทงนี่ทงนี่ทงนี่
ต้องอยู่บ่พอสมอง
เข้าใจได้ไง
ทงนี่นี่ทงนี่
เมาดอก นี่
ฮะ
เอาขยัดไปแล้วเพื่อน
เอา ให้เพิ่นก็ได้ลูก กะกะสิไปเบิ่งวิวกันเด้อทุกคนให้เพิ่นอันนั้นสวีทวิวกันต่อเมื่อกี้มาเมื่อกี้รอบเมื่อกี้นี่นะยังไม่ได้เบิ่งซ้ำใส่เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาแล้วให้เบิ่งหน้าเจ๊ขาวนำ วิวที่ถาดปากเซนะ ถ้าแบบว่าแบบหมอกลงนะแต่สึกหักเนี่ยถ่ายหอกถ่ายรูปจุเจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศนะสามร้อยหกสิบองศา ภูเขาแบบป้า ที่โทษจุเจ้า ใส่ สีซูมให้เบิ่ง ถ้าหมอกลงคักๆเลยนะ งามแฮงไม่ได้งามธรรมดางามอิลีอิหล่องามแท้ๆเพิ่นมีที่พักพร้อม ตอนทำอิฐเบาไปแล้วก็ว่าไปอีก กะไป กะสิไปได้บ่คำบ่ได้เอาเงินสดนะคำสี แล้วออกจากนี่ก็จักสิไปเที่ยวไสต่อเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่นพาไปและเพราะว่าเฮาก็เป็นคนใต้อยู่หักแต่ว่าบ่บ่บ่ได้สู่มาบ่ได้สู่อะนะเพราะว่าโดนๆมาเทื่อนึงมาก็คือมาเวียกมาหยังน้องไผ่ก็งามๆไป เอาถือถือ
ไปเมื่อเลย
ฮะ
ไปเมื่อ
อะไรเมื่อเลยบ่
ไปห้าโทรศัพท์
สิพาไปใส่สิพาไปใส่ต่อ
ฮะ
สิพาไปใส่ต่อ
เออจะพาไปคนใหม่
ขี่ไปนั่งมือนี่แหละ
เอาขี่ไปนำเรื่อยๆนะปะ
ไป
มันบุญจ่ายบ่
ไผ่เออเขาจะขึ้นไหลเฮางง
จับดิ
หรือว่าบ่เฮาบ่นั่งโต๊ะบ่หรือว่าจังใด
แม่นะจะแม่
บ่บ่คำสี เพราะว่ากลับมาคือข้างทำอิฐหมดทุกคนเนาะ บ่บ่ม่วน แบบเด็กน้อยเขาจะกันน้อยนึงหั่นแหละ อารมณ์เสีย มีมีแฟนแล้วหามอารมณ์เสียได้ใจใจเย็นเย็น เอ้า น้องไพ่ก็เป็นนำบ่เนี่ยฮะ เข้าเข้ากันเป็นทีเป็นคุยเลย
ขึ้นรถไปสิพาไปคนใหม่เพราะแล้วเขาถ่ายรูปเลยเนี่ย
<laughs> ดีกันอีกแล้ว
ไพ่เดี๋ยวดิไพ่บริพิษกันพี่ว่าเนาะ
อย่าเลยเถียงกันเมื่อกี้หนังงิกหนังงอโอ้ยคำสีเอ้ย
บ่แม่นหรอกเข้ามาไปยังว่าบ่ไปบ่อยู่
เอายันมันมาจากไปเนี่ยคน
เออ
ข้อยก็บ่ไปจะว่าจะก็บ่ปากอยู่
กัน
คือก็ว่าเฮาบ่
ทุกคนออกมาเนี่ยโมเมนต์จักเถื่อประมาณสามสี่เถื่อแล้วบ่
ก็อยากเอาใจเจ้าเด้เขาก็เออเจ้าบ่บ่ม่วนก็พาจะไป
โอ้ อืมหวานดิกูเลยกูเลยหากไปกินน้ำสตรอเบอรี่หลายพอ
ข้อยก็ว่าข้อยก็ว่าไปจะก็ว่าก็ว่าข่อยหน้าบูดอยู่
แต่เขาก็เป็นแพงแต่จูเจ้างอนกันบ่เกินบ่เกินไล่แล้วประมาณสามวิสามสิบวิบนหอดนาทีได้แล้วก็ดีกัน
อ่อนเลย
นี่
เออฮอดเลย
สบายดีบันเล่
สบายดีบันเล่
ทุกคน
มาแล้วนะทุกคนต่างจากกินน้ำสตรอเบอรี่ก็ต้องมากินน้ำปั่นต่อ
อุ้ยถ่ายรูปนี่สวยนี่นี่
อ้าวสวยอยู่แล้วสมินบอก
ถ่ายรูปอยู่นี่สวยหลาย
อืม สวยแห้งเนาะ
เลย
มาจอดใช่ปะ
จะทางในบ่หรือข้างนอก
คุณน้าจะทางหนาบุดิ
นี่
เออนี่เด้อมาฮอดเด้อเด้อ
เออนี่แหละเออ
วันเล่เด้อ
ไปเป็นเดน
โอ้ยเห็นบ่เถียงกันเถียงกันสถานที่เขาจะงามเด้อทุกคนเนาะเดี๋ยวน่าสิพาไปเบิ่งวิว เขาจะดีกันแหละทุกคนเจ๊ขาวก็บ่ถ่ายเลยแบบนี้ฮะ ตอนเขาจะหวานกันนะโบ้ยบ่อยากเอาถึงเป็นแบบจักมาอย่างเนาะคิดได้จังไดมานำข้าเจ้านี่บ่
อย่างไปใช่
เวลาหวานบ่เกรงใจเลยนะโอ้ยอีกแล้วทุกคนเบิ่งนี่นะเบิ่งนานเบิ่งนี่
ไม่ได้พิษกันเนาะ ไม่ได้พิษกันเนาะ
ดีกันแนว
ดีกันแล้ว
ไปโลก
ป้าป้า
อยู่บ้าน
เอา ป้า ความความอิจฉากำเริบความอิจฉากำเริบ <laughs> จนบ่อาร์ตมันบ่แม่นรุ่นกันอยู่สินับจักเถื่อสิบเถื่อหรือ
ประตูจนมา
เอ้ยอ่าอลิตาใช่ไหมบ่
ซาวเถื่อ จักเดเพิ่นนั่นไปถามผึ่งเลยเพราะว่าผึ่งเพิ่นนั่นนอน
แม่แต่ว่า
ผึ่งนอนตื่นบ่แม่นผึ่งนอนเดึกแต่เมื่อคืนนี่บ่แม่นหกโมงเช้า
เพื่อนเห็นยัง
เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเพิ่นนั่นแหละ หรือหรือว่าเฮ็ดแนวใดบ่อยากเว้าเนาะ
แรงเงาทั้งล่างดีกว่า
ฮะ ลอกก่อนบ่หรือว่าจังใด
มันมีอย่างไหนบ่เคยมาเสีย
มีหยังแหน่บ่เคยมา เนาะ หรือว่าไปทางพุ่นกันบ่
โอเคไอ้ก็นั่นนะ
ยังไปดูบ่
ย่างลงหลุมก่อนบ่หรือว่าจะ ย่างลงหลุมก่อนจะมาสั่งกินเนี่ยบ่หรือว่าจังไดลูก
มันเป็นยัง
เออ มันมีอย่างข้างในนะหรือว่าเป็นห้านอาหารอย่างเดียว อ๋อเป็นห้องพักซื่อๆใด ครับสิเป็นห้องพักซื่อๆใด เออมันมีแต่ม่านนี่นะเป็นห้องพอของพักซื่อๆอ๋อเพิ่นบอกมาเบิ่งอยู่นี่ได้ทุกคนอยากไปเบิ่งตามสวีทวิทวิวเพิ่นขอนั่งถ่าเพิ่นอยู่นี่เด้อจังหน่อยสิสั่ง มีกาแฟยังแน่นี่ใส่เบิ่งมีแต่คนงามๆจ้เจ้า ป้าคือนิ่มงามสิลูกสาวปักเซแบบนี้ สบายดี เออมีสปอกสปาเนาะ มียังน้ำยังแซ่บๆแน่ แซ่บทุกอย่างเอาแนะนำแนะนำกินอย่าง ไอ้นู่นแนะนำ ฮะ สองคนนะเขาก็ไปเลาะแล้วเขาไปเลาะเจ๊ขาวก็ต้องอยู่นะ มาพิษมือพิษวัน มานับคนเขาจะหักกันใหม่ๆเพราะว่า เอาผลมานำเข่า จะคู่เอาแหละเนาะคนพามาเที่ยวก็บ่โทษเพนเนาะให้เพิ่นไปวิทวิววิทวิวจักหน่อยเฮาเฮาเมื่อปักเซเฮาสิมีคำตอบเพราะว่าเฮาก็มีแบบว่าผู้บ่าวน้อยถ่ายอยู่ห้องหลายคนอยู่แบบสิ ตอนนี้ก็สั่งกาแฟกินแล้ว กาแฟยังเกาะกาแฟยังเกาะลืม ฮะ กาแฟเย็นปากซองมาปากซองต้องกิน ผู้บ่าวผู้บ่าวน้อยปากซองบ่มีบ่ โอ้ยกันเลิศอยู่เด้อ เนาะ กระสูงยาวข่าวดีอยู่เลยเนาะนี่แซวกล้องไปเบิ่งเลยสุกคนจังหวะเขาจะซิหูโตนะก็เลยแบบยกกล้องธรรมดาซื่อๆเนาะ นี่เลยทุกคนคนใส่หมวกเป็นเลงอยู่นี่ จองเด้อคนมักเจ้าเด้อแบบสิเนาะ <laughs>
เขาทราบว่ามันเกิดกับเฮ็ดติดนะ
ค่ะเอวิโอบ่
ฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อเจ้า
แม่นบ่เขาถามมันก็แม่น
แมนแมน
คันว่าเจ๊ขาวเว้าเอานะกับบังเบิ่งเอาแหละเพราะว่าภาพมันพองอยู่
อืม
เจ้าเป็นยังแซ่บปะ
เขาไปกินกาแฟนะเว้ย
กิน
อันเราบอกกินกาแฟ
นั่นเด้อ
ขนาดทุเรียนนะเนาะกับประทับใจตอนเพิ่นนะเพิ่นบอกกินทุเรียนเฮ็ดได้จังมาเฝ้ามาซื้อเฮากินนะ
บอก เขากินแล้วใจสั่น
เออคำสีนี่เป็นแบบว่านะ
กินอันนี้
ทั้งทั้งที่ตัวเองย่านย่านมานั่งมึงจะเฮากินกาแฟนะบ่แม่นกินกาแฟกินทุเรียนเมื่อวานนี่ก็เลยประทับใจเพิ่นเพิ่นว่าเจ๊ขาวกับแฟนเพิ่นอยากกินเนาะเป็นหยัง
ไปจังก็เป็น เป็นคนที่หักเจ้า
โอ้ย
นี่แหละมันเป็นเป็นอะไรมันเป็นนะยอมต้องยอมรับ อืม
ดิ
แบบนั้นแต่ว่า จริงๆทุกอย่างคนเราเกิดมามันต้อง
ชีวิตมันบ่แน่นอนเนาะเฮ้ย
ยอมรับความจริงเลย ต้องยอมรับความจริงในมันว่าปิดบังไปมันปิดบังไปบ่ได้ตลอดดอก
ให้ภาพพอกเองเด้อ
จะได้ จะได้มื้อนึงเขาก็ฮู้อยู่แล้วนะมันหมายซะ โตพื้นโตลอยๆได้บ่ได้ว่าสิไผ
<laughs>
บ่ได้ลอย
เดี๋ยวถ่ายก่อน
เป็นแต่แซ่บได้กาแฟเจ้านี่เจ๊ขาวหัน คันชื่อว่ากินสตรอเบอรี่
ธรรมดาเนาะถ่ายแบบนั้น
แม่นบ่ธรรมดาต้องเซ็ตกล้องก่อนมันม่วงตกงาม
กล้องกล้องหลังมันแบบอยากม่วนหน่อยหนึ่งบ่หรือว่าจังได
ตาค่ะอีกเลย ไปเลย
ลงอีเลสตอรี่นะกู
<laughs>
น้องหน่อยเป็นคนที่แบบ
บอยเพิ่นมากเพิ่นมักสตรอ
มักบ่เพิ่น
แมน
รี่
มักถ่ายอาหารลงนะแบบว่าเออเห็นอาหารมันเป็นตาแซ่บนั่นนี่เพิ่นมักก็เข้าใจเนาะผู้หญิงเขาก็จะมักถ่ายอาหารก่อนที่
เพื่อ
ก่อนสั่งอาหารมาเนี่ยเพิ่นสิได้กินต้องถ่าเขาถ่ายรูปก่อนอันนี้เขาเข้าใจแต่
แม่น เข้าใจเข้าใจ
แมน ข่อยมักอัพสตอรี่
เฮาก็บัง
คือว่ารูปไปนี่
อัพไปดี
อัพจังลายภาพแล้วจะอัพแต่ภาพเจ้าบ่อัพภาพเล่าสวะ
อืมเธอเนี่ย
นี่ยังเช็คอินอีกแล้ว
อย่าดราม่าเจ๊ขาว
ฝากสวัสดีพี่น้อง
โมเมนต์จะบอกว่าอย่าดราม่าเจ๊ขาวเด้อกับข่าวขาดทั้งสองคนแหละหักหยอกจุเพลินเน่น้อยหนึ่งเนาะ
ข่อยฮักเจ๊เขาแห้งๆแบบเราบอกเนาะม่วน
เอากับคำสีหักหักเจ๊ขาวกับหักคำสีหักหักในใด
เขาฮักไอ้เขาฮักเจ๊ขาวเลย
หักแบบใดหักเจ๊ขาว
ฮักแบบเป็นแม่
โอ้โหหักคำสีเด
เป็นแฟน
โอ้
อ่ะอันนี้อ่ะ
ย หวานเดโอ้ยโอ้โอ้โอ้ทำมือตบในบัตรหนึ่ง <laughs>
จะเป็นสารเนาะอยู่น้ำกันนี่นะแบบ
จังเป็นศาสตร์เนาะคำสีเนี่ยเนาะ
ก็เลยกับว่าพิษกันได้นี่พิษ
เขาเอิ้นว่าข้างรักเนาะ
บอสมัยมึงนี่พิษกันแบบหน่อยใจแล้วก็มาดีกัน
หักดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวทุกคนจะเล่าให้ฟัง
บอเจ๊ขาวจะบ่รำคาญน้อย
โอ้กำลังคาญอยู่คิดกันประมาณ สองสามนาทีแล้วก็ดีกันสองสามนาทีแล้วก็งอนกัน
อืม
เป็นแบบว่าจุ๊บเพิ่นยังปรับจูนเข้ากันนะที่สำคัญก็คือแบบว่ายังบ่ในบางเทีถามนะครับซีพยายามได้คำตอบ คือเก่งขาวกับน้องหน่อยพามิแต่ว่าเออจะพาไปใส่ของไปนะครับซีพยายามเลือกว่าแบบนั้นนะไปนำกันอยากได้คำตอบจากแบบว่าเออแนวแบบสั้นแต่ห้าพันเออ
ส่วงนี้
ผู้ใดพาไปแล้วเขาก็ไปเรื่อยๆ
เขา
มาไทยนะ
พาไปยันคนอื่นบ่ม่วนนะมันก็จะจังได
บ่ม่วนใดๆก็คือแบบจะพาไปบนใดเจ้าข่อยก็ไปนะ ตอนนี้ก็มาที่ ชื่อยังก่อนลืมชื่อแล้วลูก
สบายดีมันเด้
ชื่อยังก่อน
สบายดีวันเล
นาวาบอกเมียก่อน
สบายดีวันเล
วันเลวันเลนะสบายดีวันเลเนาะ
มาถ่ายคลิปถ่ายใจ
ก็เลยมาเที่ยวพักผ่อนแหละคือถามว่าเป็นยังคือมาโดนโบโบห่วงห่านปิ้งไก่บอกก็ห่วงอยู่แต่น้องสาวอยู่
อันนี้รักหนึ่งบ่ ฮะ รักที่สาม
สามสิบสาม
สาม
สามสิบสาม
ช่วงหาเงินช่วงนี้
ไผ่ จักหน่อยสิไปใส่ต่อติดตามกันเนาะตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนแบบอากาศเย็นเย็นพ้นกับ
เบิ่งเลย
จบจบจบ <laughs> เห็นเลยเบิ่งไปเบิ่งมาเลยมีความสุขเลยเจ้าแบบพิดกันดีกันพิดกันดีกันแล้วก็งอนกันนะ แบบคือแบบนะ
บ่ได้งอนเทื่อได้นี่ได้
อืม
บ่ได้งอนเด้อเด้อ
เอ้ยบ่ได้งอนดอกเขาเห็นกล่อง
ไม่เห็นกล้อง
พัดบ่เห็น
บ่ได้งอนกัน
อ่ะเอาว่าว่าคำซีสั่งภาพว่าโบเมนนะ
บัดบ่เห็น
ตัวจริงคนไปสั่งภาพแล้วงอนก็คืองอนหน้าบึ้งก็คือหน้าบึ้งก็เห็นคลิปกันที่ล้างมาเนี่ยพันเบิร์ทั้งคนสังเกต
แม่นบ่
บ่ได้งอน
ดีๆไม่ได้งอนจะไม่ซา
บ่ได้งอนได้เลย
จะไม่ซาโอ้ย
หักแท้ๆได้นี่ได้ สุดหัวใจพี่น้อง
โอ้ พี่ดึกกะลี
ดีแต่คนโบราณนะ
ตัวหาที่อะคอยว่าพี่ตาใช่ไหมวะ
คนหลายในตัวไทย จักเด็กเอาเจ้าลองโทรเบิ่งแหละโทรศัพท์เคยเจ้า
แป๊บนึง
มันรุ่นน้ำกันว่าเพิ่นสิมาบ่ทุกคนเนาะ
เขาเขียนบ่ถูก นี่
ส่วง
เนาะเขาเขียนถูกอีกแล้ว
พอทุกคนเงินบ่พอติดนี่เด้อ
ติดหนีไป ยังเท่าไหร่ฮะ
เออ
ติดหนีไว้
กะ บ่บ่ได้จะนั่งเครื่องเปล่าอยู่เซโนหันปิ้งไก่คอยเน่เน่
นี่หกพันก็มีนี่นะ
หยอกเรา
บ่อยากให้เพิ่นไปเอาเพมีเงินค่าค่ารถเมื่อไปเอาไปกินปิ้งไก่อยู่เซโนพวก
เออปิ่งไก่ ผูนาจะแดงเกิน จะมันสาดนะ
เออ เจ้าคืองามแท้
เนาะแต่กระเพาะ
อุ้ยอย่าตาเขียวตากับไม่ใหญ่เนาะให้โกเม็ดโกจี
เออเขาให้ค่อย
ให้โกเม็ดเนี่ยเขาเอิ้นเม็ดงานะประเทศตาเขียวขึ้น น้องเขาเป็นแต่แพงเลยทุกคนอ่ะขอโทษขอโทษหยอกคนเด้อทุกคนซื้อยังยังมาดูซื้อ
ชื่อบุตร
ซื้อบุตรแก้วอยู่บ้านแล้วก็อยู่แข่งเลย
โดย อยู่กับบ้านนี่เลยเจ้า
เออฮะคือว่าเมื่อบ้านเลยนะผู้ใด
นางนางบุษบาแก้วบุตรชื่อเพิ่น
แม่เกิดอยู่พุ่นโดยแม่คนสวรรค์
อยู่ใส่ เมนสบะ
โดย
เอาคือว่า
แต่ว่ามาอยู่นี่พอคนปากสอง
อืมคนตักซอง
จ้า
คนลำคนรอนบ่เจ้าฮะบ่เต้นความห้องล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 งบ่รอนมันเนาะทุกคนก็หยอกน้องเพิ่นดีแต่เป็นนิ่งๆนะครับเป็นผู้ชายยันยันเนาะ
รอน
หาเฮ็ดหน้าเศร้าอีกแหละ
ฮะ
บ่ฟังจะเว้าดิหน้าเศร้าคือหยัง
ฟังว่าก็ว่าจะเป็นศาสตร์เนาะ
จับพิษนะเพราะว่าจับพิรุธตั้งแต่ออกมาตอนเช้าๆแล้วก็เลยจับพิรุธคำ
เอา
ไปฟัง
สี
ต้องเอา
จะเว้าสิ
มันเนี่ย
เอาต้องหากันไว้เจ๊เขา
หักกันไว้เวลา
เจ๊เขาเราจับผิดเฮา
เวลาอยู่กล้องแล้วก็นี่ไม่ค่อยเห็นบ่แม่นสิ นะ
นี่จะบ่เห็นบ่มือเขาจับกันตลอดนี่นี่
อื มเนาะเห็นแบบสิก็สบายใจนะแบบนั่งรถก็มีความสุขขนาดว่าเหยียบเบรก
หากัน
<laughs> เพราะว่าคำซีขับรถแล้วเพิ่นยังบ่ลึงรถปานใดเนาะเรื่องเบรกนี่นะ
บ่แม่นบ่ลืมบ่ลืมมาเบรกมือขึ้น
เออบางเทื่อก็ลืมลืมเอาเบรกมือลงเวลาขับ
คือใจลอย
คำสีเพิ่นใจลอยคิดแบบว่าเออหน่อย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 เพิ่นหน่อยอยู่
ก็เป็นอะไร
ซื้อนั้นก่อนลืมซื้อแล้วกินลืมว่าเมื่อกี้นี่ฮะ
เอาไปถ่ายรูปกันแล้วก็ จับ
ซื้อบูธ
โห
บูธเฉยๆบอลหรือมี
มันว่าเออเจ๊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 มันเลิศเจ๊มันเลิศ
มีคำต่อยบ่ บุษบาแล้วบุษ
เกิดก็เกิด
ทำนี่ก็โอเคแล้ว
บุษพุทธบุษซ้อน บุษกรอุ้ยคนก็งามสื่อก็งามนะทุกคนเนาะ
แล้วก็รหัสกัน เอาเลย
กาแฟเพิ่นก็สุกแซ่บแซ่บแต่จุเจ้าผู้ใดมาแล้วไปให้สาวบุษกรส่งให้ มันสิหวานเจี๊ยบเลยจังเป็นซาด
ไปเบิ่งแน่ก็ได้ อืม
ป้าเฮาสิไปใส่กันบัดนี้ไป
ถ้าสิลงเหมือนดิ
เฮากะสิลงมือไงเด้อทุกคน
ไปเบิ่งหนัง
ไปลงเบิ่งหนังต่ออยู่อยู่อันนั้นเนาะไปเด้อขอบใจเด้อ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 สบายดีสบายดี สิไปถ่ายอยู่รถเด้อให้เจ้าอันนั้นกันอยู่ กะเทียบประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่ามากับพ้นกระตกนะ หมอกก็มีหมอกก็มีอากาศก็เย็นถามว่าร้อนบ่มันก็ ธรรมดาคิดว่านะ ตามความรู้สึก เพราะว่าหมอกก็ลงมันอากาศครึมๆเนี่ย ได้เบิ่งเนี่ย รถลากับบ่หลายนะ แต่ก็ขึ้นรถเดี๋ยวทุกคน มามาปักเซต้องมาปักเซ ลาวหลักสามสิบสามเนาะ กำลังสิถ่ายรูปทุกคนขึ้นรถกันแล้วขึ้นรถกันแล้ว
ไปเบิ่งหนัง
ไปเบิ่งหนังสบะ
แม่
สรุปทริปพามามาเที่ยวเดี๋ยวเขาก็จบท่านี้บอกครับสิเมื่อเบิ่งหนังเมื่อเฮือนเลยจ้ะ
แม่นสิกลับบัดนี้
สิกราบเนาะไปเจอกันอยู่บ้านเนาะทุกคนว่าเจ๊ขาวสิไปเบิ่งหนังเนาะเจ้าเพิ่นบ่หรือว่าเจ๊ขาวจะซิ่งเนาะรอรุ่นเบิ่งกัน
ตายโทรศัพท์แล้วบัด
ฮะโอ้ย <coughs> ลังสิกลับเลยทุกคนสายเบิ่งวิวทิวทัศน์ ตอนนี้กับฝนตกยิบยิบหน่อยนึง
คือมาปักซองก็จะเป็นประมาณนี้บรรยากาศเนาะ
แม่ฝนตกเป็นตลอดปีบ่หรือว่าจังได
เรียกว่าตลอดปีอยู่เลย
มันตั้งตกเด้อีปากซอง
เออเพราะว่า เบิ่งหันนะเพราะว่าอากาศตอนมันถามว่านั่นนะมัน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 บ่บ่เป็นหนัก
มันเป็นอันภูสูงเด้มันเป็น
แมน
เป็นภูสูงมันเป็นอันภูเขาไฟเก่าเหรอ
เออ
เย็นไหน
เขาเอิ้นผู้เพียงบริเวณบ่เขาแบบประมาณนั้นบ่หรือว่าจังได
สมัยพันปีก่อน
คือเขาเรียนหนังสือนะ
แม่นแม่น
ผู้เพียงบริเวณเขาจะว่าแบบสิ
เรียนเรียน
กำลังสิกลับปากเซแหละเด้อว่าเจ๊ขาวกับน้องๆจะไปไสต่อที่ปากเซ เพราะว่าบ่มื้ออื่นยันมื้ออื่นจะได้กลับ
กลับได้ชาวที่อยู่กับประวันมาอีก
ก็พังเบิ่งก่อนบางเทื่อเมื่อยดิ เมื่อยวะอามาฮอดมาฮอดเฮือนแล้วคำซีกำลังสิเปิดห้องเนาะทุกคนเนาะกลับมาฮอดปักเซจุดหมายปลายทางแล้วก็จักว่าสิไปไสต่อเนาะ
เข้ามาสิ
แต่ฮะเพิ่นว่าสิไปเบิ่งหนังบ่
มาสิ ไปพากันไปเบิ่งหนัง
อืมเนาะเพิ่นพาไปเบิ่งหนัง ที่สำคัญกันนั่นไปก็ม่วนเนาะไปได้เห็นเรื่องอากาศอากาศ
แม่นอากาศอากาศดีเด้แบบมันเย็น
เนาะ ที่สำคัญนะไปแล้วก็ อิจฉาอยากมีคือจุเพิ่นนะเคมีเข้ากันเข้ากันเนาะทุกคนเนาะ
คุณแม่
อืมเพิ่นคุณแม่พาเป็นคุณแม่ <laughs> ดีระเบิดพ่อคันพ่อเลยเครื่องเลยนะดีแต่คุณแม่คุณแม่เนาะ
คุณแม่คุณแม่ โดย
เนาะคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเท่านี้เนาะ
โดย
ติดตามคลิปต่อไปว่าเจ๊ขาวสิไปใส่ที่ปักเซเนาะ
ฝากทุกคนไปติดตามหน่อยนี้เด้อในสองไอคำสีเพราะว่า
เออ ไอ้คำศรีเนาะ
นายกำลังได้เข้ากล้องหรือว่ากำลังได้เคยถ่ายคลิป
เออแต่เพิ่นก็เริ่มเป็นธรรมชาติธรรมชาติแต่แบบว่าบ่เขินช่วงใหม่ๆถ่ายนะ
แม่น เขินแม่
ยันยันยันบ่งามนะต้องมือมุมมันนะ
แม่เราก็แบบเก่งๆค่ะนะ
เก่งๆอันนี้ก็เริ่มดีถามว่าถึงร้อยบ่ยังหักเพิ่นก็พัฒนาเรื่อยๆหักถือว่าไวเลยทุกคนเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยากยาก
ซับสไครบ์ ในเด้อที่สำคัญนะเป็นกำลังใจแน่ฝากเบิ่งโฆษณาเนาะเพราะว่าพอได้ในเงินเพราะว่าเติมน้ำมันไปถ่ายคลิปนะให้เบิ่งว่าเฮาสิไปหาไผจังใดแบบสิเนาะ
แม่น พอได้ ไปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งอีก โดย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สบายด
สบายดี
สบายดี